สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงในส่วนของคลิปความรักวันที่ 1 ถึง 10 เมษายนของชาวกรกฎนะคะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าความรักหน้าร้อนของชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตรงนี้โอ้ได้ไพ่ The Sun นะคะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ มีโอกาสนะคะในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ ก็ คนที่เข้ามาต่อจากนี้เข้าใจว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้วนะคะ หรือว่าพลังงานความรักต่างๆเนี่ยแสดงว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใน 78 ใบนะคะ แล้วก็ใครที่อยากมีบุตรนะคะ ก็มีโอกาสมีบุตรได้ค่อนข้างจะชัดเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าบางทีมันอาจจะมี passion ถึงกันเยอะเกินไปนะคะ อันนี้อาจต้องลดความร้อนแรงของความรักลงนิดนึงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าถามถึงว่าคนที่มีปัญหาอยู่นะคะ อันนี้ก็คนที่มีปัญหาอยู่เนี่ยนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ มันยังมีภาวะการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ต่อไปนะคะ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ถ้าทะเลาะอยู่เนี่ย 10 วันนี้ก็อาจจะยังทะเลาะกันอีกได้นะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ประนีประนอมยอมความนิดนึงเนาะ มันก็จะตั้งโต๊ะเบี้ยวนิดนึงนะคะ แป๊บนึงนะ ขอขยับนิดนึง อ่ะ แล้วก็ถ้าเป็นคนเก่าๆนะคะ คนรักเก่าๆวนกลับมาไหมนะคะ คนรักเก่าๆเนี่ยมีโอกาสวนเข้ามาให้ได้คิดถึงนะคะ ได้มาเข้ามาทักเข้ามาแบบปุบปับทักทายแบบเนี้ยก็อาจจะมีเหมือนกันนะคะ เป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ถ้าถามถึงคนที่โสดเลยนะคะ ตรงนี้โสดเลยเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการพูดคุยนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับเป็นการศึกษาดูใจกันไป ฝากถึงคนโสดนะคะ คือบางคนเนี่ยเวลามีคนมาขอเบอร์หรือคุยอย่างเงี้ยคุณอย่าเพิ่งตื่นเต้นดีใจกับเขาไปนะคะ เขาแค่ต้องการเข้ามา เขาเรียกว่าทำความรู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งว่าเฮ้ย ไปเผลอใจชอบอะไรเงี้ย หรือว่าไปตื่นเต้นอะไรมากมาย ก็แค่คุยกันนึกออกไหม นึกแค่ว่าเขาเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ อย่าเพิ่งแบบไปโวยวายแบบเฮ้ยไหนมาชอบแล้วหายไปแบบเนี้ยไม่ต้องสนใจ เพราะว่าเวลาคนโสดแล้วแบบมีคนเข้ามาทักทายเนี่ยบางทีจะตื่นเต้นนะคะ แล้วก็บางทีจะรู้สึกว่าเฮ้ย ยังไงต่อนะทำตัวไม่ถูกทำตัวเยอะเกินไปเราจะรู้สึกเหมือน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อย่าเพิ่งตื่นเต้นนะอย่าเพิ่งไปคุยเยอะ อย่าเพิ่งแบบไปเผลอว่าเฮ้ยชอบเลยแบบเนี้ยอย่าเพิ่งนะคะ ตรงนี้ทำเดี๋ยวขอฝากเอาไว้แล้วกัน แล้วถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ ตรงนี้ คนที่มีคู่แล้วนะคะ จังหวะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นลักษณะของการเขาเรียกว่า เดินทางด้วยกันก็ได้เหมือนกันนะคะในช่วงเวลานี้นะแล้วก็ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะตรงนี้ถ้าเหมือนทะเลาะหรืออะไรกันเนี่ยได้ไพ่ไฮโปรเฟนนะคะเป็นลักษณะของการคืนดีกันให้อภัยกันและกันได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าเป็นชายรักชายนะคะก็ตรงนี้เข้าใจว่าชายรักชายเนี่ยน่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตให้ต้องเลือกค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็ถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะก็ ตรงนี้ลองดูมีโอกาสที่จะเป็น คนที่เป็นราศีกรกฎมีนพิจิกนะคะตรงนี้เข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะโอเคยังไงก็ลองดูนะคะว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ